แม่จามรี เราข้าของเราก่อน นี่ อย่าดิ้นสิ
มีโอกาสได้ดิ้นไหมเนี่ย นี่ปล่อย
จะรีบหนีไปไหน
ชอบใช้พลังจังเลย
ใช้พลังอะไรเล่า
โรคจิตหรือไงฮะ
นี่
อย่ามาทำแบบนี้นะ
จะรีบหนีไปไหนเรานพดลไม่ทำร้ายเจ้าหรอกนะแม่จามรี ฟังเราก่อน เราทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยมีความแค้นกันมาก่อนต่างคนต่างทำเพื่อหน้าที่ทำเพื่อแผ่นดิน แต่ลองคิดดูสิแม่จามรีเราทั้งสองคนเพียงแค่มองตาเราก็รู้สึกแล้วแต่ถ้าหากว่าจะให้เรามาฆ่ากันแบบนี้ถ้าหากว่ามีใครเป็นอะไรไป จะไม่รู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
นพดล คำนี้ฉันก็เป็นคนพูดเธอเป็นคนยกกองทัพมา ฉันมีหน้าที่ดูแลบ้านเมืองฉันก็ต้องทำแบบนี้แหละต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกได้หรือเปล่า
ได้จริงไหมจามรี เรานพดลนะสัญญา ว่าเราเนี่ยจะให้แผ่นดิน สงครามในครั้งนี้ มันสงบศึกจบลงด้วยดีจะไม่มีใครล้มตายทั้งนั้นเราสัญญานะแม่จามรี
เธอพูดจริงๆนะ
เรานพดลสัญญาเราพูดจริงทุกอย่าง
เธอต้องสัญญากับฉัน ต่อไปนี้ ห้ามทำศึกทำสงครามอีกจะได้หรือเปล่า
ได้จริงไหมจามรี